สวัสดีค่ะวันนี้มาดูตั๊กแตนอีกรอบหนึ่ง ว่าโตขนาดไหนแล้วโอ้โห โตแล้วเด็ อีเยอะเลย มองเห็นไหมคะเพื่อนๆต้องรูดซิป อ้าวซิปเสียติ เอาลุงเอาเข็มมาปัก ทำไมซิปรูดไม่ได้บ่ อุ้ย อุ้ยตกใจหมดเลยตั๊กแตน ตั๊กแตนยงอยู่โอ้โห โตมากๆเลย ไหนเข้าไปดูแป๊บหนึ่ง อู้ คุณพระช่วยโตแล้ว โตแล้วมาวันนั้นตัวเล็กนิดเดียวเอง กี่เดือนแล้วลุง
เริ่มต้นเจ๊เนียน
นั่นแหละกี่เดือนแล้วถาม
เดือนเดียว
เดือนเดียวแล้วนี่ ไม่ต้องเอาขี้ออกบ่
เอาออก2 ครั้งแล้ว3 ครั้ง
นี่ เอาออกทำยังไง เข้าไปบ่
คกมารวมกันที่นี่
อ๋อมารวมกันแล้วละมันก็บินออกใช่ไหม
ทีนี้สงสัยจะออกยากเอายากแล้วเนี่ย เพราะมันบินได้
เคาะมาไว้ใกล้ๆก่อนแล้วค่อยล้วงมือไปเอาก็ได้นี่เปิดอย่างเงี้ย ไม่ต้องเปิดใหญ่ไง
เราต้องหัวไปด้วยไง
ตั๊กแตนปาตังก้า
ทำมาหัวไปด้วยก็โกยไม่เคยได้ไง
ก็จะไปยากอะไรก็ ยกทางนู้นให้มันมาทางนี้ก็ค่อย
เคาะทางนู้นแหละให้มันมาอะไรมาทางนี้
ไม่ยังไม่ให้อาหารบ่
ถ้าเปิด ในอาหารกันมันบิน
อุ้ยตัวใหญ่แล้วนี่
ทุกครั้งบินออกทุกครั้งเลยตัว2 ตัว3 ตัวทุกครั้งแห้ละ
เอ ยลุงทำไม่ ลุงไม่ฉลาดมั้ง
เอามู เราเปิดนี่ไว้อะ
มันออกได้
ก็มาใส่ปึ๊บ
ใส่ทีละอัน
มาอึ๊บเลย
ลุงต้องใส่ทีละอันอย่าไปใส่เยอะ
ทีละอันได้ยังไง
ไม่เราก็เอาวิธีแบบนี่ล้วงไปให้มันทีละใบสองใบคือเข้าไปเรื่อยๆอย่าไปเปิดใหญ่ขนาดนั้น ฉลาดเกินตั๊กแตนก็ไปหมดสิ นี่
ลวงพึบมา ปักปักพุบ ปิดไม่ทัน
แล้วทำไมหนีบอันนี้ล่ะก็นั่นแหละลุงเอามาเยอะไงลุงเอามาเยอะก็จริงแต่ว่าค่อยๆให้
เอา เนี่ย ดูสิ ต้องปิดไอ้นี่ดูสิมันเสียหมดแล้วนี่ดูสิ
นั่นแหละลุงมาวางใกล้ๆแหละแต่ค่อยๆเสียไปทีละใบทีละใบไม่ต้องไปเปิดเยอะขนาดนั้น
โอ้กว่าจะเสร็จกว่าจะหมดนู่น
โอ้
กินมันวันหนึ่งหมดที
ไม่ใช
เย่อะ
ลุงไปเปิดใหญ่มันก็บินออกเลยคือเอามากองเยอะๆแล้วค่อยๆเสียบไปเรื่อยๆเสียบเรื่อยๆเสียบเรื่อยๆเข้าไป ไปเปิดใหญ่รีบจะไปไหน
ก็เรียบทำไมหมดมันเสร็จไง
คุยกันยาก ก็ไม่ให้ปล่อยมันออกไปกินเลยปะไม่ต้อง
ดูดิมันแคะดูมันแคะรูหมดแล้วนะดูสิ
พิถีพิถัน โตเร็วมากเลย 1 เดือนแล้วกี่เดือนจับได้ล่ะ
แล้วแต่จับตัวไหนก็ได้
เขาขายขีดเท่าไหร่ กิโลเท่าไหร่
กิโลแปด
80เหรอ 800บ่ ทุกวันมีเขาว่าถูกแล้วเด้
กิโล 400
ทุกวันนี้เขาว่าถูกแล้วเด้ ได้ยินว่ากิโล 80นะ
กิโล 80ได้ยังไง
ได้ยินเขาพูดอยู่นะ
กิโล 80มีใครมีแต่กิโล
ว่ามัน
800
เขตที่อื่นน่ะมันเยอะไงเขาเลยขายถูก
กิโล 800 ไม่ใช่กิโลเขาขีดละ80 บาท
โอ้นู่นน่ะมันขึ้นไปตรงนั้นสวยจัง
ขีดละ80 บาทกิโลละ800ไข่มันกิโล80 บาท
สวัสดี
ไข่มันน่ะ
วันนี้พาเพื่อนๆมาดูตั๊กแตนนะคะ1 เดือนโตขนาดนี้แล้วอีกกี่เดือนจับได้ลุง
แล้วแต่เรา
โอ้ยังไม่โตพอจับเนาะ2-3 เดือนมั้งดูไปแล้วอะ
แล้วแต่เราจับขายเขาไม่จับขายก็ได้เราเอา
ให้มันโตกว่านี้ ตัวขนาดนี้ยัง
เราจะเอาไข่มาเพาะก่อนเพาะครั้งสองครั้งแล้วแต่เรา
ไม่พอจับ
เราเพาะได้สองครั้งสามครั้งก็จับแม่มัน ขาย แล้วก็ให้ลูกมันเพาะลูกมันอีก มันจะเพาะสองครั้ง นู่น
โตมากเล
นี่มือกัด
ย
นี่มือกัด
หาที่ออก
กัดลูก นี่นี่ข้างในครูหอยนี่ ครูมัดนี่นี่ครูนี่นี่ อ่ะแค่นี้มันกัดเตี้ยวกัดอะบอลไอ้เบิกนี่ไง
เก่งมากเลยกัด เก่งมากเลย
ញ៉ាំខៀវកាត់ដាច់អត់ อันนี้ញ៉ាំនេះទៅវាមិនកាត់
ปิดปิดปิด วันนี้พามาชมตั๊กแตนนะคะเห็นกันทุกคนแล้วยังแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
นะ